ทีแรกก็คิดว่าประมาณได้สัก100 โล
ครับ
ต่อต้นนะฮะ แล้วพอใส่ไปแค่ อีกครึ่งกิโลเท่านั้นนะมันขึ้นมาได้เป็นต้นละ200
อืม
โลอีกได้อีกเป็นเท่าตัว
โอ้โหสวัสดีครับ ตอนนี้น้าโม่มาอยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกส้มเขียวหวานแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งส้มเขียวหวานนะครับได้นำเข้ามาจากประเทศจีน แล้วก็ไปปลูกที่ตำบลบางมดนะครับ หลังจากนั้นก็ขยับขยายมาปลูกที่อำเภอธัญบุรี แล้วก็อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ หลังจากนั้นก็ประสบปัญหาในเรื่องของโรคแล้วก็แมลงนะครับ ก็เลยขยับขยายย้ายมาปลูกที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เราจะไปดูกันว่าตำนานส้มเขียวหวานที่ยังมีอยู่ต้นอายุกว่า 20 ปี และยังสามารถให้ผลผลิตได้ขนาดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามน้าโม่เข้าไปดูกันเลยนะครับ ครับและตอนนี้น้าโม่มาอยู่กับตำนานสวนส้มเขียวหวานที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเฮียแล้วครับสวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
เฮียช่วยแนะนำหน่อยชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
ครับผมชื่อสมชายศรีสังสุขนะครับ มาจากปทุมธานี
อืม
นะฮะมาที่ พรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยประมาณ20 กว่าปีแล้ว
อื
นะฮะ
ม
ส้มที่ถ่ายทำตรงนี้ ปลูกมาได้20 กว่าปีแล้วนะฮะ
อืม
เทคนิคการปลูก ก็คือว่า เราจะเน้นยกร่องสูงอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ พอเข้ามานี่เห็นร่องแบบสูงมากเลย
แล้วก็ ครับแล้วก็ตอพันธุ์เนี่ยตอทอยเยอร์เสียบด้วยส้มเขียวหวานก็ตอเขาจะใหญ่กว่าที่เสียบเพราะมันคนละสายพันธุ์กันสายไอตอนี้เขาจะต้นมันโตกว่านะฮะทำให้หาอาหารได้ดีกว่า
อ๋อ อ่า แล้วเฮียปลูกส้มเขียวหวานมาตั้งแต่ปทุมธานีจนถึงมานี่กี่ปีแล้วครับ
ก็น่าจะ40 กว่าปีแล้วนะฮะ
40 กว่าปีเลยฮะ
ครับ ครับครับ
อือหือ
เดิมก็จากปทุมธานีก็มาจากหนองมาจากบางมดมา
โอ
ค้รับครับ
นี่คือตำนานส้มบางมดเลยเหรอฮะ
รุ่นพ่อแม่ทำมาครับ
โอ้โหตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาปลูกที่บางมด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ย้ายมาปทุมธานี
ใช่
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับ
โอ้แสดงว่าประสบการณ์เฮียนี่โอ้โหร่วม40กว่าปี
ประสบการณ์ก็พอมีพอสมควรแต่อย่างว่ามันก็มีการลองผิดลองถูกบ้างครับเพราะส้มตรงนี้เรียนรู้กันไม่จบหรอกครับ
อ่า เพราะว่าที่ปทุมธานีดินก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับ ฮ่าฮ่า
ที่นี่จะเป็นดินประมาณไหนฮะ
จะเป็นดินร่วนปนทรายปนลูกรังด้วย
อื
นะฮะ
ม
ดินตรงนี้มันเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีดินที่เนี่ยฮะทำให้ต้นสมบูรณ์
อืม แล้วคลองที่ผมเห็นที่ขับรถผ่านมานี่คือเขาขุดไว้แล้วหรือว่าไงฮะ
อ๋อช่วงตรงที่มาซื้อที่นะที่มันเป็นที่เปล่าเป็นที่นาอย่างเงี้ยเราก็มาพัฒนากันเองขุดคลองกันเองครับ
เดี๋ยวนะเฮียขุดคลองเองเหรอฮะ
ฮะขุดคลองเอง
ที่ผ่านมาใหญ่ๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอาที่เป็นซอยย่อยอะไรด้วยเฮียขุดเองหมดเลย
ขุดเองหมดเลย
คือเหมือนที่ปทุมธานีเลย
ก็เอาจากโมเดลปทุมธานีมาทำที่นี่ครับ ครับ
แล้ว ผมเข้ามาเนี่ยผมตกใจมากเลยส้มอายุ20กว่าปีเนี่ยมันดกได้ขนาดนี้ เฮียมีวิธีการดูแลส้มอย่างไรครับ
ก็ ต้องใส่ใจมาทุกวันนะ
โน่อันดับแรกเลย
มาทุกวันแล้วก็
ต้องดู
เรื่อง ปุ๋ยยา
อืม
แรงงานต้องให้ถึง
อืม
ไม่ว่าการจัดการเรื่องค้ำกิ่ง
โอ้แน่นอน
ตัดแต่งกิ่ง
อืม
เรื่องฉีดยาฆ่าแมลง ฆ่าราทุกอย่างเนี่ยฮะ
ครับ
ต้องทำให้ถึง
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งปุ๋ยเป็นตัวสำคัญเป็นตัวหลัก ปุ๋ยเนี่ย ก็ต้องให้เพียงพอผมเองผมได้ใช้ปุ๋ยฟูจิเทคนะฮะ
อืม
ของบริษัทโซตัส มีเซลล์เข้ามาแนะนำให้ใส่ ผมก็บอกใส่สัก กี่กระสอบเดียวไม่รู้เรื่องเลยเอามา1คันรถเลยมาลองดู
<laughs>
นะฮะทราบข่าวว่าเป็นปุ๋ยซัลเฟตล้วนอยู่แล้วนะผมก็เลยกล้าใส่นะฮะ
อืม อืม
ก็ ถ้าจะ บำรุงต้น นะฮะ
ตอนแรกเลยตอนแรกเลย
ตอนแรกนะผมส่วนมากต้นแก่แล้วปกติเขาจะต้องใช้ 2577 นะ
อืม
แต่ผมเองผมต้นโตแล้วผมต้องการ บำรุงลูกบำรุงดอก ผมก็ใช้สูตร 16
อืมสูตร16
เพื่อขึ้นน้ำ พอขึ้นน้ำพอมันแตกมาดีๆแล้วเนี่ยส่วนที่
อืม
จะมาขยายผลเนี่ยผมก็ใช้ 12 12 17 นะฮะตัวนี้ก็จะขยายผลได้ดีครับ
อื ม อืม
ใช้ไปแล้วใบมันจะดำเงา
อืม
นะฮะแล้วก็ สวยนะฮะลูกก็จะแข็งแรง
อืม อืม
เคยใช้ ตรงนี้นะฮะ ผมเคยใช้ระบบ ใส่ปุ๋ยเนี่ย เคยใส่ลงดินเนี่ยนะ1 กิโลต่อต้น
อือฮึ
นะฮะแล้วผมก็มาใช้ปุ๋ยโซตัสสูตร16เนี่ยนะฮะ
ครับ
ประมาณอีกครึ่งกิโล ใส่ตามหลังจาก
อืม
ใส่ปุ๋ย
ที่เคยใส่ไว้
1 กิโลเนี่ยนะประมาณสัก15
อือฮึ
วันเราใส่ระบบน้ำเข้าไป ต้นหนึ่ง50 กรัมนะใส่ไป10 รอบต่อเนื่องกันไปเลยนะภายใน1 เดือนนะก็ตกแล้วเพิ่มอีกครึ่งกิโล
อืม
ส้มที่เคยแตกออกมาตอนช่วงลูกตรงนี้ยังเล็กๆอยู่ที่ยังไม่เคยแตกนะ
เนี่ยรุ่นนี้รุ่นนี้
ผมเห็นว่ามันจะแตกตามหลังมาอีกเยอะแยะแตกมาได้อีกเท่าตัวเลย
อืม
ส้มเลยทีแรกก็คิดว่าประมาณได้สัก100 โล
ครับ
ต่อต้นนะฮะ แล้วพอใส่ไปแค่ อีกครึ่งกิโลเท่านั้นนะมันขึ้นมาได้เป็นต้นละ200
อืม
โลอีกได้อีกเป็นเท่าตัว ส้มรุ่นนี้ มันเป็นส้มเก็บศาสตร์จีนมันแพงอยู่แล้ว
โอ้โห
นะฮะถ้าเราได้ขึ้นมาขนาดนี้ เรา ถ้าปุ๋ยกิโลประมาณ30 บาทนี่เราใช้ครึ่งกิโลเนี่ย มันเพิ่มมาอีกสมมติว่าต้นละ100 โลเนี่ยเราเงินตรงนี้ ที่ลงทุนไปผมก็ถือว่าคุ้มครับ
ท้ายนี้อยากจะให้เฮียฝากอะไรกับชาวสวนส้มที่กำลังปลูกส้มเขียวหวานอยู่ครับ
ก็ปุ๋ยเป็นตัวที่สำคัญนะฮะ
อืมครับ
ปุ๋ยพยายามซื้อปุ๋ย พวกซัลเฟตมาใช้
อืม
เช่นฟูจิเทคตัวนี้เป็นปุ๋ยซัลเฟตล้วน และเขา
อืม
ก็มีธาตุอาหารเสริมอาหารรองครบ ผมมาใช้เนี่ยผมสังเกตได้ใบผมจะใบดำใบใหญ่ ใบหนา
อืม อืม
แล้วก็ถ้าช่วงใบแก่แล้วใบมันจะเงาดำ
โอ้โห
ฮะแล้วก็ลูกก็สมบูรณ์
อา
นะผมก็ยอมรับในส่วนตรงนี้นะฮะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ส้มเนี่ยมันเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
ครับครับ
และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียสมชายไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ก็คือประสบการณ์และความประทับใจของเจ้าของสวนส้มเขียวหวานที่ได้ใช้ปุ๋ยฟูจิเทคในการดูแลส้มเขียวหวานให้เจริญเติบโตต่อเนื่องและทำให้ส้มเขียวหวานมีคุณภาพขายได้ราคาดีสำหรับท่านใดที่ปลูกส้มนะครับสามารถที่จะใช้ปุ๋ยฟูจิเทคตามตารางนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้น้าโม่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ